My Dear Buddy เติมรักทีละนิดพิชิตใจนายตัวดี เขียนโดย Mina ประกาศจากฝ่ายกิจการนักเรียน เนื่องจากตอนนี้ภายในโรงเรียนมีการเปิดชมรมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และมีหลายชมรมที่ส่งคำร้องขอใช้ห้องประจำเพื่อรองรับจำนวนสมาชิกที่มีเพิ่มมากขึ้น จึงอยากแจ้งให้ทราบล่วงหน้า แต่ละชมรมจะได้มีเวลาเตรียมตัวในการจัดการชมรมของตน เนื่องจากในปีการศึกษาหน้า ทางฝ่ายกิจการนักเรียนจะเข้ามาจัดระเบียบเรื่องการเปิดชมรมอย่างจริงจัง หากชมรมใดที่ปัจจุบันมีสมาชิกไม่ถึง10คน ทางเราจะขอให้ชมรมดังกล่าวปิดตัวลง ทั้งนี้ก็เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลชมรมต่างๆ ที่อยู่กันอย่างกระจัดกระจายมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังทำให้มีห้องรองรับทุกชมรมอย่างเพียงพอ ชมรมที่มีสมาชิกมากขึ้นจะได้ใช้ห้องอย่างเป็นประโยชน์มากที่สุด ก่อนปิดภาคเรียนที่2 ทางเราจะทำการตรวจสอบจำนวนสมาชิกของแต่ละชมรม และหากชมรมใดมีสมาชิกไม่ถึง10คน ฝ่ายกิจการนักเรียนจะถอดชื่อชมรมออกในปีการศึกษาหน้าทันที โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า จึงเรียนมาเพื่อทราบ ฝ่ายกิจการนักเรียน บทนำ ณ ห้องชมรมถ่ายภาพ ยังไงก็ปิดไม่ได้ ปึ้ง เสียงตบโต๊ะที่ดังสนั่นราวกับระเบิดลงของชายหนุ่มคนหนึ่ง ทำเอาคนอื่นๆที่นั่งอยู่พากันสะดุ้งด้วยความตกใจ ตัวต้นเหตุละมือออกจากโต๊ะแล้วยกมือขึ้นกอดอกด้วยท่าทางเคร่งเครียด เอาไงดี ประชุมกันมาทั้งวันแล้ว ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง เขากวาดสายตามองเหล่าสมาชิกในชมรมที่เหลือกันอยู่เพียงน้อยนิด และดูเหมือนว่าทุกคนเองก็หมดหนทางเช่นกัน ชมรมถ่ายภาพเป็นชมรมที่อยู่คู่กับโรงเรียนมาเนิ่นนาน แม้ว่าจำนวนสมาชิกจะมีเท่าหางอึ่งมาโดยตลอด แต่มันก็ถูกสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น คนที่อยู่ชมรมนี้มาตั้งแต่ม.ต้น และได้รับตำแหน่งประธานชมรมต่อจากรุ่นพี่อย่างเขา คงไม่อาจอยู่เฉยได้ ถ้าหากจะปล่อยให้ชมรมอันเป็นที่รัก ต้องมาถูกปิดตัวไปต่อหน้าต่อตา เราก็เสนอความคิดกันไปหมดแล้วนะคะพี่ก้อง สร้างผลงานให้โรงเรียน มีของสมนาคุณให้คนที่มาเข้าชมรม เอากฎเรื่องที่ว่าทุกคนต้องมีกล้องเป็นของตัวเองออก อะไรอีกนะ อ๋อ หาคนดังๆมาโปรโมทชมรมให้เรา หรือถ้าไม่เลือกอะไรเลยก็คงต้องปล่อยให้มันถูกปิดไปละค่ะ ไอ้พีช เจ้าของชื่อสะดุ้งโหยงเมื่อถูกประธานชมรมเรียกด้วยระดับเสียงที่ดังจนแก้วหูแทบแตก ใบหน้าสวยงองำขึ้นมาเล็กน้อย เธอพูดผิดอะไรตรงไหนกันล่ะ ก็ในเมื่อคุยกันตั้งนานแต่มันไม่มีอะไรคืบหน้า นอกเสียจากพูดซ้ำเป็นสิบสิบรอบว่ายอมให้ชมรมปิดตัวไปไม่ได้ พอทุกคนหาทางแก้ปัญหาให้ ก็ไม่ยอมตัดสินใจสักทีว่าจะทำยังไงต่อ แล้วแบบนี้จะให้เธอพูดอะไรอย่างอื่นได้แล้ว พีช หรือชื่อเล่นเต็มๆของเธอคือ ลูกพีช เด็กสาวชั้นม.4 แน่นอนว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมถ่ายภาพที่มีกันอยู่น้อยนิด เธออยู่ชมรมนี้มาตั้งแต่ม.1 เห็นการเข้าออกของสมาชิกในชมรมมาโดยตลอด หรือถ้าจะพูดให้ถูก ต้องบอกว่าเธอรู้ดีว่าชมรมนี้อยู่ในจุดตกต่ำมานานแค่ไหน โปรโมทชมรมแทบตาย หรือชักชวนคนให้มาเข้าบ่อยแค่ไหน ก็ไม่มีใครสนใจนอกจากคนที่ชอบการถ่ายภาพจริงๆ ในยุคที่วัยรุ่นส่วนใหญ่รักการเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจ แถมภาพที่ถ่ายก็อัพลงโซเชียลเน็ตเวิร์กกันแบบง่ายๆ คงไม่มีใครอยากมาเข้าชมรมนี้เพื่อเรียนรู้การถ่ายภาพจากประธานชมรมผู้จริงจัง ไหนจะต้องซื้อกล้อง ไหนจะต้องซื้อเลนส์ ค่าจิปาถะต่างๆ นานา ราคาก็ไม่ใช่น้อยๆ แม้จะมีคนสนใจอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นส่วนน้อยซะเหลือเกิน ขนาดสมาชิกในชมรมอย่างลูกพีช ก็ยังไม่เป็นหนึ่งในส่วนน้อยนั้นเลยด้วยซ้ำไป จริงอยู่ที่เธอชอบถ่ายภาพ แต่ก็ไม่ได้จริงจังถึงขนาดจะอยากเป็นช่างกล้องมือโปร เธอก็แค่ชอบถ่ายอะไรไปเรื่อย เจออะไรก็กดชัตเตอร์ ซ้ำความสามารถในการถ่ายภาพของเธอยังติดลบ ต่อให้ใครสอนยังไง หรือจะถ่าย
Sample complete. Ready to continue?